โอ้โหสมชื่อช่างเขียวดาวอังคาร หรือ โอ้ยนี่มันตัวอะไรอีกเนี่ยดัดแปลงอะไรอีก
อันนี้รถของลูกค้า
แล้วนี่
เขามาเพิ่มพวงมาลัย power
โอ้โห
ตัวนี้
เพิ่ม power
คือเขามีรถแล้วแต่เขาอยากสบายเขาก็เลย เพิ่มพวงมาลัย power
เพิ่ม power
เพิ่มไดสตาร์ท
เพิ่มไดสตาร์ท
แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออืม
ซ่อม สึกหรอ ดัดแปลง
อันนี้เครื่องยนต์ของเขา
โอ้โหนี่ เครื่อง ก็รถไถนาเราดีๆนี่แหละ รถอีแท็ก
อืม
อื้อหือ นี่นี่สงสัยจะลุยงานเมื่อคืนมานะเนี่ย
ใช่
ดูหน้าแบบ เครื่องมือยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย โอ้โห หลังคา แต่ไม่เป็นไร เนี่ยมีรอกดึง
<laughs> ดูขารอบเขามีแนวโน้มจะ
โอ้โห แล้วมัน โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
อืมไอตัวนี้เราใส่มูเล่สองตัวไว้เพื่อให้รอบไดชาร์จมันเพิ่มขึ้น
รอบไดชาร์จเพิ่มขึ้น
อืมเพราะว่ารถอีแตนมันจะมีปัญหาอะไรรถอีแตนนี่รอบมันมันต่ำใช่ไหมไดชาร์จมันฉุด ไม่ค่อยเออมันชาร์จไม่ค่อยพอ
อ๋อ
ถ้าเราไม่เลือกตำแหน่งฉุดที่ดี
โอ้
อืมเพราะไดชาร์จมันต้องการรอบที่เยอะหน่อย
อ๋อครับ
เวลาเราใช้ไฟเยอะมันจะได้ชาร์จทัน
โอ้
อืม นี่คือไดชาร์จตัวนี้
แล้วก็โห
อืม
นี่ก็เมื่อคืนนี้ก็ยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันก็จะอยู่ด้วยกันลักษณะนี้
อืม
อืม
อ๋อมันจะอยู่คู่กันนี้
ตัวนี้ ตัวนี้เราจะใช้มูเล่ใหญ่เพื่อเพื่อทำให้รอบมันเร็วขึ้น แต่ตัวนี้เป็นมูเล่ตัวนี้เป็นมูเล่ขับจากเครื่อง
อ๋อเพิ่มรอบ แล้วตัวนั้นก็จะเพิ่มติดไอ
เอ่อตัวนี้เป็นปั๊มอ่าไฮดรอลิกไปปั่นพวงมาลัย power
ปั่น power
อืม
อืมทีนี้ก็ขับ
ทำให้พวงมาลัยนิ่มขึ้น
แบบหมุนสบาย ไม่ต้องหมุนแบบ
ใช่ อืม
รอบ
อืมเพราะว่าจะแนะนำให้เขาใส่แอร์อยู่นะ
บึ๊บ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  โอ้โห <laughs> แล้วแอร์มันจะอยู่ตรงไหน
<laughs> เอาเอาแอร์แอร์แขวนไง แอร์แขวนแอร์บ้านใส่ข้างหน้าแผ่นเปล่าใส่หน้าไง <laughs> ไม่มีใครทำ
สมสมชื่อช่างเขียวดาวอังคารไม่
ไม่มีใครทำแต่เราจะทำ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน โอ้โห แม่เจ้าเอฟซีจ๋า
พี่แตนติดแอร์
อือหือ ดูสิ ของของแกเนี่ย โอ้โห แล้วนี่เครื่องอะไรอีกเยอะแยะมากมายเนี่ย อือหือ
ที่ เครื่องรอการบูรณะรอการ
โอ้โห
modify
นี่คือจะซ่อมเองหมดเลย
ใช
อือ่หือ ช่างเขียวดาวอังคารซื้อมาทำมา โอ้โห เอฟ ซี จ๋าเยอะแยะมากมาย ดูดิ แกช่างสุดยอดอะไรอย่างนี้ คนธรรมดาเขาไม่ทำกันหรอก มีแต่คนพิสดาร หืม แต่ว่าบ้าๆบอๆก็ไม่ใช่นะ แต่ว่ามันอยู่ไอ้ขั้นกลางกัน คนอัจฉริยะกับคน
เออ เออ
บ้า มันก็จะอยู่กลุ่มเดียวกัน
<laughs> อัจฉริยะกับคนบ้ามันมีเส้นบางๆ
ใช่ ตอนนี้มันอาจจะผสมกัน มันช่างสุดยอดเสียจริงๆ
ตอนนี้มันใกล้จะขาดแล้วบ้าง
<laughs> โอ้โห แล้วเครื่องมือ เครื่องมือบางอย่างก็ มาจากของเก่าใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ตู้เชื่อม ตู้นี้ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ตัวใหม่
อืมมา
ของพ่อไง
ก็
อืม
ได้มรดกตกทอด สุดยอดจริงๆยอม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 